หากคุณกำลังมองหามือถือราคา 6,000 บาทในปี 2025 ที่มีจอใหญ่กล้องถ่ายรูปสวยและแบตอึดชาร์จไวนั้นคุณอาจจะรู้สึกสับสนว่าควรเลือกรุ่นไหนดี แต่คุณรู้ไหมว่าตลาดมือถือราคา 6,000 บาทในปีนี้ มีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นแต่ละแบรนด์เริ่มใส่ฟีเจอร์ระดับกลางลงมาให้เยอะขึ้นทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกที่หลากหลายและคุ้มค่ามากขึ้น ดังนั้นบทความนี้จะช่วยคุณคัดเลือก 10 รุ่นที่น่าสนใจ พร้อมสรุปสเปคเด่น และแนะนำว่าแต่ละรุ่นเหมาะกับใครรวมถึงช่องทางที่สามารถซื้อได้ อัปเดตราคาล่าสุดมือถือราคา 6,000 บาท ปี 2025 OPPO A5 Pro 5G หน้าจอ 6.67 นิ้วความละเอียด 720x 1604 พิกเซล IPS LCD 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 8 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 5800 mAh ชาร์จไว 45W ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6300 ระบบปฏิบัติการ Android 15 ColorOS 15 เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการแบตใหญ่ใช้งานยาวนาน แต่ต้องการความทนทานและชาร์จเร็วรวมถึงมี 5G ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok OPPO A3 Pro 5G หน้าจอ 6.67 นิ้วความละเอียด 720x 1604 พิกเซล IPS LCD 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 8 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 5100 mAh ชาร์จไว 45W ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6300 ระบบปฏิบัติการ Android 15 ColorOS 15 เหมาะกับคนต้องการมือถือ 5G ราคาประหยัดจอใหญ่เหมาะสำหรับดูหนังโซเชียลใช้งานทั่วไปและต้องการชาร์จเร็ว ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok Honor X7d 5G หน้าจอ 6.77 นิ้วความละเอียด 720x 60 พิกเซล TFT LCD 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 5 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 6500 mAh ชาร์จไว 35W ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 ระบบปฏิบัติการ Android 15 Magic OS 9 เหมาะกับคนชอบแบตอึดจริงจังใช้งานได้ทุกฟีเจอร์เครื่องทนทานและมี 5G ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok แต่คุณรู้ไหมว่ารุ่น Honor X7d 5G นี้มีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในราคา 6,000 บาท แต่คุณคิดว่ามันจะเหมาะกับคนที่ใช้งานมือถือหนักหรือไม่ Honor 200 Smart 5G หน้าจอ 6.8 นิ้วความละเอียด 1080x 2412 พิกเซล TFT LCD 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 5 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 5200 mAh ชาร์จไว 35W ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 ระบบปฏิบัติการ Android 14 Magic OS 8 เหมาะกับคนที่อยากได้มือถือ 5G ราคาประหยัดฟีเจอร์ครบถ้วนใช้งานทั่วไปโซเชียล ซื้อได้ที่ Shopee Lazada vivo Y29 4G หน้าจอ 6.68 นิ้วความละเอียด 720x 1608 พิกเซล IPS LCD 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 8 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 6500 mAh ชาร์จไว 44W ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 685 ระบบปฏิบัติการ Android 15 Funtouch OS 15 เหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปที่เน้นแบตอึดเล่นโซเชียล ดูวิดีโอหนักๆ อยากได้มือถือบางและแบตใหญ่ ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok แต่คุณคิดว่า 4G ยังคุ้มค่าในยุค 5G หรือไม่ Xiaomi Redmi Note 14 5G หน้าจอ 6.67 นิ้วความละเอียด 1080x 2400 พิกเซล AMOLED 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 108 MP 8 MP 2 MP กล้องหน้า 20 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 5110 mAh ชาร์จไว 45W ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 7025 Ultra ระบบปฏิบัติการ Android 14 HyperOS เหมาะกับคนที่อยากได้กล้องความละเอียดสูงและจอ AMOLED ในงบจำกัดเหมาะทั้งถ่ายภาพและดูคอนเทนต์ ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok Poco M7 Pro 5G หน้าจอ 6.67 นิ้วความละเอียด 1080x 2400 พิกเซล AMOLED 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 20 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 5110 mAh ชาร์จไว 45W ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 7025 Ultra ระบบปฏิบัติการ Android 14 HyperOS เหมาะกับคนที่ต้องการหน้าจอคุณภาพและการเชื่อมต่อ 5G ในงบจำกัดเล่นเกมระดับกลางได้สบาย ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok แต่คุณเคยคิดว่า Poco M7 Pro 5G นี้มีสเปคที่คล้ายกับ Redmi Note 14 5G แต่ราคาถูกกว่าคุณคิดว่ามันน่าซื้อมากกว่าหรือไม่ Infinix Hot 60 Pro 4G หน้าจอ 6.78 นิ้วความละเอียด 1224x 2720 พิกเซล AMOLED 144 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 13 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 5160 mAh ชาร์จไว 45W ชิปเซ็ต MediaTek Helio G200 ระบบปฏิบัติการ Android 15 XOS 15 เหมาะกับคนที่อยากได้จอ refresh สูงและประสบการณ์เล่นเกมที่ลื่นในงบประมาณจำกัด ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok ZTE Nubia Neo 3 5G หน้าจอ 6.8 นิ้วความละเอียด 1080x 2392 พิกเซล AMOLED 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 16 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 6,000 mAh ชาร์จไว 33W ชิปเซ็ต Unisoc T8300 ระบบปฏิบัติการ Android 15 เหมาะกับเกมเมอร์งบจำกัดและผู้ที่ต้องการแบตใหญ่จอใหญ่เล่นเกมได้นาน ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok ZTE Nubia Air 5G หน้าจอ 6.78 นิ้วความละเอียด 1224x 2720 พิกเซล AMOLED 120 Hz กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP กล้องหน้า 20 MP แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว 5,000 mAh ชาร์จไว 33W ชิปเซ็ต Unisoc T8300 ระบบปฏิบัติการ Android 15 เหมาะกับคนอยากได้มือถือ 5G ดีไซน์บางจอสวยเหมาะถ่ายรูปและดูคอนเทนต์ ซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok สุดท้ายแล้วการเลือกซื้อมือถือราคา 6,000 บาท ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคน แต่คุณคิดว่าฟีเจอร์ไหนสำคัญที่สุดสำหรับคุณ ถ้าต้องการแบตอึดสุดมองรุ่นที่ให้แบตเยอะๆ เช่น vivo Y29 Honor X7d ZTE Nubia Neo 3 ถ้าต้องการกล้องดีที่สุดเลือกรุ่นที่ให้ 108 MP หรือ 50 MP และมีกันสั่น OIS เช่น Redmi Note 14 Honor X7d ถ้าต้องการจอสวย refresh สูงให้มองรุ่นที่ได้หน้าจอ AMOLED 120 Hz ขึ้นไปเช่น Poco M7 Pro Redmi Note 14 Infinix Hot 60 Pro ถ้าต้องการ 5G ให้เลือกดูรุ่นที่เป็น 5G ได้แก่ Oppo A3 Pro 5G Redmi Note 14 5G Poco M7 Pro 5G ZTE Nubia Neo 3 เช็คราคาจริงช่องทางจัดจำหน่ายออนไลน์ส่วนใหญ่ มักมีโปรช่วงโปรโมชั่นคูปองส่วนลดทำให้เหลือราคาจริงที่ถูกกว่าราคาเปิดตัว ดังนั้นคุณคิดว่ารุ่นไหนคุ้มค่าที่สุดสำหรับคุณ ชวนให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย